กินนะครับ มึงกินนะ ไม่กินกูไม่ได้พูดนะ แล้วมันเตะเอา อ่ะแต่นี้ก็ใครจะ
สนุกสนานกันแบบ สวยจริง คนดี น้องยังอุตส่าห์ปราณี ให้พี่ได้พบกับเธอ แค่เพียงเห็นกัน ทุกทุกวันนอนเธอ อยากบอกหญิงเออไปหาเธอถึงบ้าน
หนูหินนะ <laughs> และทุกท่านนะครับผมทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานวันนี้นะก็ขอให้มีความสุขเช่นเดียวกันนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะทุกบาทที่เป็นการทำบุญกันนะครับ
แล้วหน้าขาวเนี่ยบางท่านบอกติงตองใช่ไหมใช่ครับ
ไอ้เปิ้ลเปิ้ล ลืมน้ำคำของพี่เสียหมดมีหนีพบ เที่ยววันสงกรานต์ แล้วน้องอันนี้พี่ไปไหน หรือเจ้าไปมีแฟนใหม่ลืมเราวิ่งไล่ในวันสงกรานต์รักกันมาแต่เมษา วันที่เก้า ชาวปีนี้เศร้าขาดผู้เฝ้าตา
นะครับพี่ครับพี่น้องพวกเราเอาช่วยกันปรบมือด้วยครับ
มีสุขีวันเกิด ทุกคืน และร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีนาดื่น ทำสิ่งใด to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday birthday.
ขอไมค์แป๊บนึงขอไมค์หนึ่งนะฮะ
ผม ในนามของ แสงสวรรค์ค้าไม้ ทุกๆสาขาครับ ทั้ง ปทุมธานี ภูเก็ต พังงากระบี่ สุราษฎร์ธานี สุขสันต์เปรียบเสมือนกับน้องชายคนหนึ่ง ด้วย ความรักและห่วงใย ตลอดมา ขอให้สุขสันต์วันสว่างและตลอดจน เพื่อนฝูง พี่ครับทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ ขอให้พี่สัญญาพรนารายณ์แล้วก็ที่ผม กล่าวถึงและไม่ได้กล่าวถึงนะครับขอให้ ได้รับแต่ความสุขความเจริญ
อยากจะกินเค้ก ถ้าเกิดถึงทั้งหมดที่อวยพรกันคงไม่ได้กินเค้กนะครับ ขอให้พี่มีแต่ความสุขแล้วก็ความเจริญนะครับ ก็นภาร่ำนภารวยนภามั่งนภามีพุทโธรวยเงินธโมรวยทองสังโฆรวยเข้ารวยของรวยเงินรวยทองด้วยนะโมพุทธายะครับพี่ครับ
อ่า
งานเยอะๆนะครับร่ำรวยครับ
ครับผม
ก็เท่านั้นเองนะครับ
อาจารย์สมชายเทียนไทยครับ
ศิลปินนักร้องเพลงลูกทุ่งนะฮะสัญญาพรนารายณ์นะครับ ความดังที่ความดีที่คงทนนะครับ เพื่อนๆทุกๆคนมีความรักกับสุขสันต์วันสว่าง แล้วก็มีเพื่อนและคนที่เรารักนะครับ นี่คือความจริงใจของศิลปินนักร้องแต่ละท่านที่มาในวันนี้และแขกผู้มี
ลมหายใจเดียวกันก็ขออวยพรให้ครอบครัวของน้องสุขสันต์และน้องเมย์พร้อมกับพวกเราทุกคนศิลปินนักร้องเพลงลูกทุ่งทุกท่านเลยนะคะ ก็น้อมนำความสำเร็จน้อมนำคำอวยพรทั้งหมดนี้ส่งตรงถึงสุขสันต์วันสว่างรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอท่าน
พี่ครับ
อ้าว Happy birthday to you ใช่ ใช่
เอาละ
อันนี้แค่เป็นเหรียญนะ เป็นเหรียญ
ไอ้นะ
เป็นไง
เวรกรรมโอกแกง
สุดยอดเลยอ่ะ